ใน ดวงใจน้องเจ้าเท่านั้น สายชนแม่กลอง น้ำนองล้นฟ้าสองฝั่ง น้ำใจจงหลั่ง พอได้ประทังชีพเช้า
หลัง เก็บมาอะไร
สายน้ำมิอาจตัดขาดออกไปจากกัน
อ่าน้องเอ๋ยขอบคุณน้องเอ๋ย
สายใยสัมพันธ์ ขาดกันไม่ได้ หรอกเออ
ผู้ยิ่งใหญ่มาต้องหลีกทางหน่อยเคลียร์พื้นที่โอ้โห ป๋าป๋ารู้สึกยังไงบ้างกล่าวให้คนเบอร์ลิน
โอเคครับ ครับผม
ครับ
วันนี้ปลื้มใจมากปลื้มใจเพราะว่าผมอยู่หกเจ็ดวันแล้วยังไม่เคยเจอคนไทยคนอีสานเลยนะฮะวันนี้มาเจอ
รู้สึกยังไงเนี่ย
เนี่ยผมตั้งใจอยู่แล้วว่าถ้าเจอคนไทยหรือคนอีสานเมื่อไหร่เนี่ยผมจะ
จะทำไง
มีมีโอกาส
มีโอกาสอะไรครับ
ที่จะได้ติปแน่ๆเพราะว่า ไปหวังคนเยอรมันมันไม่ให้แน่ๆครับ
มันไม่ให้แน่ เออเออ
ครับขอบคุณมากอ้อถึงถึงจะเป็นเงินของคนไทยก็เป็นคนเยอรมันเหมือนกัน
ครับ เหมือนกันครับผม
แฟนเขาเป็นคนเยอรมันก็มีโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
คนเยอรมันครับครับครับขอบคุณ
อยากกินส้มตำบอเพิ่น
ฮะ
อะไรครับ
มา
เออ
อยากกินป่ะป๋า
หมักเลยหมัก
ไม่ไม่ไม่คือแต่ไป
เดี๋ยวน้องอ้อตำฮะ
เจป่ะต้มตำเจป่ะครับ
เจนะเพราะเพราะป๋าไม่กินเนื้อสัตว์ทุกอย่างเลย
ขอเป็นเจนะป๋ากินเจนะครับป๋าไม่กินเนื้อสัตว์นะครับ
เออห่วย
ครับป๋าไม่กินเนื้อสัตว์นะครับ ป๋าป๋าป๋าไม่กินเนื้อสัตว์แล้วหอยหอยนี่กินได้ไหมหอย
ได้ได้ได้โอ้ยไม่ได้ โอ้ยกินไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมครับป๋า
พอพอเขี่ยได้
กินเชียร์ได้
ป๋าไม่กินของดิบด้วย
ครับ
มันยังไม่ยัง อ๋อหนาวไง
เออ
วันนี้พิเศษสำหรับชาวเบอร์ลิน
หนาวหนาว
ครับไม่เขาใส่นี่นี่เขาใส่ถุงเท้าให้เกียรติเรานะรู้ป่ะ
เอ๊ะเดี๋ยว เอาวันนี้